สวัสดีครับ วันนี้มาพัฒนาความรู้นะฮะ เกี่ยวกับกฎหมายการศึกษานะครับ ในกลุ่ม น่านสองคอนเทนต์นะฮะนะครับ ในเว็บไซต์น่านสองคอนเทนต์นะครับ ก็บริการความรู้ สำหรับ บุคลากรข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษานะฮะสำหรับสพน่านเขตสองและผู้สนใจทั่วไปนะครับอ่า เพราะฉะนั้นก็มาดูนะฮะความรู้กฎหมายการศึกษานะครับ ทุกท่านมาดูความรู้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของกฎหมายการศึกษานะฮะเราจะนำเสนอ นะฮะพรบการศึกษาหลักๆนะครับพระราชบัญญัติการศึกษา แห่งชาตินะฮะนะครับพรบระเบียบบริหารพรบ ระเบียบข้าราชการครู นะฮะ สามสี่พรบหลักๆนะครับ เพื่อให้ ทุกท่านนะฮะได้มีความรู้แล้วก็ไปทดลองทำข้อสอบนะฮะทดลองทำข้อสอบ ใน สวัสดีครับวันนี้มาพัฒนาความรู้ ทดลองทำข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูความรู้ตรงนี้กันก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้รูป กล้องไม่ขยับแป๊บหนึ่งนะฮะนะครับ อ่ากระบี่กระบี่นะฮะได้ยินชัดอยู่นะครับทางกระบี่ กล้องทำไมไม่ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ กล้องไม่ขยับ ซึบ อ่ามาดูกันต่อนะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทของการจัดการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูความรู้ต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปทำข้อสอบ ใน น่านสองคอนเทนต์นะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไปลองทำข้อสอบกันเลยนะฮะมาดูความรู้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูในลิงก์นะฮะน่าจะลิงก์จาก YouTube ได้นะครับดูจาก YouTube วินวินครูไทยได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นเนื้อหาในน่านสองคอนเทนต์นะฮะนะครับเป็นคลิปที่ตั้งใจทำให้กับสมาชิกทุกคนได้มีความรู้ตรงนี้นะครับ มาดูนะฮะพรบการศึกษามีตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบสอง นะครับ นิยามต่างๆนะ นะครับส่วนใหญ่นิยามต่างๆก็อยู่ในมาตราสี่นะมาตราสี่ของเกือบทุกพรบเลยเวลาเราอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นนิยามก็ต้องดูให้เข้าใจนะครับให้มีความรู้ไว้ อย่างเช่นคำว่าการศึกษาหมายความว่าอย่างไรนี่นะครับ การศึกษานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านกฎหมายก็ต้องพยายามเข้าใจนะครับอย่างน้อยดู keyword ให้ได้นะครับ อย่างเช่นจำง่ายๆว่าถ่ายทอดงอกงามสืบสานจรรโลงสร้างองค์ความรู้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นะครับกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคมนี่นะฮะ นะครับ แล้วก็สุดท้ายบอกว่าการเรียนรู้และปัจจัยเกื้อหนุนให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะฮะ จำ keyword ดีๆนะครับ ตรงนี้ครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าเวลาตอบตอบตามนิยามนะ อาจจะพบในข้อสอบได้นะครับตรงนี้นะ นะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษาอ่าดอกจันไว้ดีนะครับตรงนี้นะครับ การศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษานะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับการศึกษาตลอดชีวิตนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไปทำในข้อสอบ เกณฑ์นะฮะผ่านร้อยละหกสิบนะฮะได้ใบประกาศนะครับ ร้อยละหกสิบนะฮะเหมือนไปสอบจริงเลยนะฮะนะครับไปสอบจริงแต่ส่วนใหญ่ก็ร้อยละหกสิบ นะสอบรอง พอโรงเรียนนะฮะก็ร้อยละหกสิบนะฮะแต่ว่า เวลาทำข้อสอบอะไรก็ตามนะฮะทำเป้าหมายสูงสุดก็คือคะแนนสูงสุดไว้ให้ผิดน้อยที่สุดไว้นะครับ ต่อไปนะครับการศึกษาตลอดชีวิตนะครับการศึกษาตลอดชีวิต หมายความว่าการศึกษาที่เกิดจากการผสมผสานนะระหว่างการศึกษาในในระบบนะ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบนะฮะและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นดูนิยามความหมายต่างๆไว้ให้ดีนะครับตรงนี้นะ นะครับอาอาจจะพบในข้อสอบนะครับอาจจะพบในข้อสอบดูดีๆนะ จำให้ได้แม่นยำนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูครับสถานศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโอเคดูผ่านตาไปนะครับ มาตรฐานการศึกษาดูดีๆอีกเช่นกันนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์และมาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่ง เพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการกำกับ ดูแลตรวจสอบการประเมิน ผลและการประกันคุณภาพการศึกษา นะครับการประเมินผลและการประกันคุณภาพการศึกษา นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องดูอีกดีๆเช่นกันฮะมี keyword ตรงนี้ฮะข้อกำหนดคำว่าข้อกำหนด กับคำว่าเทียบเคียงนะฮะ ข้อกำหนดใช้ในการเทียบเคียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูไว้ดูไว้ข้อกำหนดเทียบเคียงคือมาตรฐานการศึกษา นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น ต้องดูไว้นะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ ประกันคุณภาพภายในประกันคุณภาพภายนอกอ่าดูให้ผ่านตา นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในโรงเรียนก็ทำประกันคุณภาพภายในให้ดีนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะประเมินประเมินคุณภาพภายนอก ประกันคุณภาพภายนอกนะฮะก็ผู้ที่จะมาประเมินก็คือสมสคือตรงนี้นะฮะ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานี่นะครับ โอเคนะฮะประกันคุณภาพภายในเป็นหน้าที่ของใคร นะฮะเป็นหน้าที่ของโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนจำไว้นะ นะครับหรือหน่วยงานต้นสังกัดนะฮะ อ่าโรงเรียนและเขตนั่นเองนะครับตรงนี้นะ นะครับ ก็คือเขาบอกว่าอะไรฮะ ของสถานศึกษาภายในโดยบุคลากรทางการศึกษานั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้นะฮะ นะครับอ่าเน้นสีเหลืองไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเน้นไว้นะครับเน้นไว้อ้าวแป๊บหนึ่ง เป็นหน้าที่ของโรงเรียนและเขตนะครับนั่นเองนะฮะนะครับโดยบุคลากรภายในสถานศึกษานั่นเองนะฮะหรือหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแล นะฮะเพราะฉะนั้นก็จำไว้ว่าในเท่ากับโรงเรียนบวกเขตนะฮะนะครับคือ โดยบุคลากรนั่นแหละนะครับ พี ดี ซี เอ ภายในโรงเรียนนั่นแหละนะฮะ ส่วนประกันคุณภาพภายนอกก็คือสมสนะครับต่อไปผู้สอน คำว่าผู้สอนหมายความว่าครูและคณาจารย์นะฮะครูและคณาจารย์ ในสถานศึกษาระดับต่างๆนะครับ คำว่าครูนะฮะคำว่าครู นะครับ คำว่าครู หมายความว่าบุคลากรวิชาชีพซึ่งทำหน้าที่หลักด้านการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆนะฮะ นะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นเน้นไว้นะครับคำว่าครู ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนนะฮะนะครับตรงนี้นะ ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนนะครับ โอเคต่อไปคำว่าคณาจารย์นะครับคณาจารย์ก็อยู่ระดับอุดมศึกษา คำว่าคณาจารย์สังเกตได้ง่ายมีคำว่าวิจัยนะครับคำว่าวิจัยนะฮะ อ่าวิจัยเนี่ยนะครับระดับอุดมศึกษาจำไว้นะครับ ระดับอุดมศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นต้องได้นะผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับต้องได้นะครับ ก็คือ หมายความว่าบุคลากรวิชาชีพที่รับผิดชอบบริหาร ที่รับผิดชอบการบริหารสถานศึกษานะครับ ที่รับผิดชอบการบริหารสถานศึกษา แต่ละแห่งนะฮะแต่ละแห่งของรัฐและเอกชนนะครับ แต่ละแห่งทั้งของรัฐและเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูไว้นะครับตรงนี้นะ นะครับ ตรงนี้วงกลมติดมานะนะครับ บุคลากรวิชาชีพ ที่รับผิดชอบบริหารสถานศึกษาแต่ละแห่งของรัฐ และเอกชนนะครับและเอกชน โอเคนะครับ ต่อไปผู้บริหารการศึกษานะครับบุคลากรวิชาชีพที่ทำ ที่รับผิดชอบการบริหาร การศึกษานอกสถานศึกษาตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไปนะครับ ผู้บริหารการศึกษานะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นดูไว้นะครับเรื่องกฎหมายเรื่องนิยามต่างๆเราก็ต้องมีความรู้ต่างๆไว้นะครับ กระทรวงตอนปีสี่สิบสองนั้นนะครับชื่อกระทรวงยาวนะฮะ ก็คือกระทรวงศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะ ตอนหลังตอนปีสี่สิบห้านี่นะครับเขาตัดศาสนาและวัฒนธรรมไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นกระทรวงก็เหลือเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โอเคตรงนี้ก็คงจะได้นะครับคงจะได้ อืม ตรงนี้ติดมาด้วยเยอะเลยวงกลมนี่นะฮะเดี๋ยวผมขอ รีดูไปนิดนึงนะฮะตรงนี้ อ่าดูต่อนะครับ หมวดหนึ่งนะฮะหมวดหนึ่งบททั่วไปความมุ่งหมายและหลักการอ่ามาดูนะครับ พอเราจัดการศึกษาไปทำไมเนี่ยนะฮะต้องมาดูนะฮะต้องมาดู นะฮะมาตราหก นะฮะมาตราหก มาตราหก มาตราหก มนุษย์ที่สมบูรณ์นะฮะมาตราหก มนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็โน้ตไว้นะครับการจัดการศึกษานะฮะต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นะให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะฮะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โอเคนะอันนี้คือมาตราหกเน้นไว้นะครับเพื่อพัฒนาคนไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะฮะ โอเคนะ เราจัดการศึกษาไปทำไมเนี่ยนะครับ เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ โอเคนะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะฮะ ต่อไปปรัชญาการศึกษาไม่แน่นะอาจจะปรับเปลี่ยน อ่า เพราะฉะนั้นเห็นโควิดมาแบบนี้นะปรัชญาการศึกษาอาจจะเปลี่ยน นะฮะเช่น การศึกษาเพื่อความอยู่รอดเนี่ยนะ การศึกษาเพื่อ เพื่อชีวิตอะไรเงี้ยนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเพิ่มความรู้ต่างๆเหล่านี้ไว้อย่างเข้มข้นเลยนะนะครับการศึกษาเพื่อสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับอันนี้อันนี้คิดเองนะนะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้นะครับเพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นโควิดมาเนี่ยปรัชญาการศึกษาหรือ สิ่ง ที่เราต้อง จัดเนี่ยนะฮะต้องปรับเปลี่ยนไปนะฮะ อันนี้คือแนวคิดเพิ่มเติมนะแนวคิดเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไปนี่นะฮะ บริบทหรือว่าหลักสูตรเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนตามนะฮะปรับเปลี่ยนตามนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือทำยังไงนะฮะนักเรียนจะ มีชีวิตที่ปลอดภัยมีสุขภาพที่ดีนะฮะเปิดภาคเรียนมา ไม่มีโรคระบาดมาติดต่อภายในโรงเรียนนะฮะ นักเรียนมาเรียนอย่างปลอดภัยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตระหนักแล้วก็ มีระบบป้องกันนะฮะมีมาตรการที่มา บริการให้กับผู้เรียนนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะต่อไปครับมาตราเจ็ด มาตราเจ็ดนะครับ ในกระบวนการเรียนรู้นะฮะ ต้องมุ่งปลูกฝังนะครับต้องมุ่งปลูกฝัง สำนึกที่ถูกต้องนะฮะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ การเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตยนะครับ การเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ โอเคนะครับ รู้จักรักษาส่งเสริมสิทธิและหน้าที่นะเพราะฉะนั้นในมาตราเจ็ดเนี่ยจำง่ายๆว่ามุ่งปลูกฝังนะครับมุ่งปลูกฝังเรื่องนั้นเรื่องนี้ มุ่งปลูกฝังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะจำให้ได้นะครับ มุ่งปลูกฝังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ โอเคนะครับมาตราหกมนุษย์ที่สมบูรณ์มาตราเจ็ดมุ่งปลูกฝัง มาตราแปดส่วนใหญ่ออกข้อสอบบ่อยๆครับมาตราแปดนะฮะมาตราแปด เพราะฉะนั้นต้องได้นะมาตราแปดนะครับ การจัดการศึกษาให้คน การจัดการศึกษาให้ยึดหลักดังนี้นะฮะ ให้ยึดหลักดังนี้นะครับ หนึ่งเป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนนะฮะ หนึ่งเป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนนะครับ สอง ให้สังคมร่วมจัดการศึกษานะครับ สาม พัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะมีสามข้อนะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน ให้สังคมร่วมจัด พัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โอเคนะครับต่อไปมาตราเก้า นะครับมาตราเก้า ระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจำง่ายๆจำว่า เอกภาพหลากหลายกระจายอำนาจนะ ข้อหนึ่งเอกภาพหลากหลาย ข้อสองกระจายอำนาจข้อสามอย่าพลาดมาตรฐาน มีการจัดระดับ การประกันคุณภาพทุกระดับและประเภทการศึกษานะครับสี่มีหลักการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครู นะครับคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อห้า ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆมาใช้ในการจัดการศึกษา ข้อหกการมีส่วนร่วมของบุคคลครอบครัวชุมชนองค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอกชน องค์กรปกครอง องค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนาสถานประกอบการและสถาบันสังคมอื่นนะครับ อันนี้คือมาตราเก้านะครับมาตราเก้า โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ มาถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพบกันในช่วงที่สองนะครับ มีคลิปต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ อีกสักครู่พบกันนะครับ